โอ้โหเสียงท่อหวานจริงๆ เรามาชมกันต่อครับรถแรงทั้งคู่ครับ โตโยต้าฮีโร่กัดตูดมาแล้วครับเอามาครับ แรงทั้งคู่ครับสองคันนี้ฮะ คนขับก็แรงทั้งคู่ครับสุดยอดครับ น้องบอลครับ ลุย อ้าวน้องบอลไปก่อนเลยอ้าวตามด้วยโตโยต้าฮีโร่ครับ โอ้โหล้อลอยเลยครับ เอา โอ้โห โอ้โห ดิ้นสุดๆครับ ยางบิสโตนครับไม่กลัวเหมือนกันครับ ใครไปได้ฉันก็ไปได้ครับ โตโยต้าฮีโร่คันนี้สุดยอดนะฮะ เอาไงครับน้องบอลว่าไง เอาเสียงดีจริงๆครับ ถอยมาน้องบอลถอยมา โอ้โหเสียงท่อหวานจริงๆ เอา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 เฮ้ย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  เฮ้ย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 ฮึดจังฮึบฮึดจังฮึดฮึดจังฮึด โอ้โห กว่าจะขึ้นได้นะครับ เอาทำยังไงกันดี อ้าวยังไม่ได้เทดินเลยจะไปไหนเรา <laughs> น้องบอลบอกเอ๊ะอย่างนี้มันจะไม่ไหวซะแล้วมั้ง จะไปเทตรงไหนได้เนี่ย เอาไปแล้วครับนู่นฮะไปนู่นเลยครับ เอาไปฟรีอยู่ตรงนู้นอีกครับ ไปฟรีอยู่ตรงนู้นอีกฮะโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย เอาโตโยต้าไมตี้ครับเทกันก่อนครับคันนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ย เอา เอาเอาฮึบ ฮึบฮึบ อึบ เบา โอ้ยควันท่วมเลยครับ ต้องลุยกันหน่อยครับต้องสู้กันหน่อยนะฮะวันนี้นะ เอาครับดำเลยครับดำเลย ดำเลยครับดำเลย อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ เอา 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 แขวนไปอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ย เหนื่อยหน่อยนะโอ้เย่ คือดินมันลื่นนะครับนะฮะ คันนี้ใช้ยางบิสโตน ยางบิสโตนก็สู้ครับนะฮะแต่ว่าพอลื่นแล้วก็จะไปไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าดอกยางเขาน้อยนะฮะเอาละฮะ แมคโครก็จะต้องมาช่วยครับ มาแล้วมาแล้วลูกพี่ใหญ่มาแล้วไม่ต้องกลัวลูกพี่ใหญ่มาดันตูดให้แล้วไม่ต้องกลัว เอาลูกพี่ใหญ่เราดันตูดให้หน่อย ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ไม่ไปได้แล้วครับโอ้โห ไปครับไปครับไปครับ ครับต้องสู้กันครับถึงงานจะหนักงานจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้ครับ โอ้โห โอ้โหเอาไปครับไปครับไม่ยอมครับแปวดินมากันต่อครับ โอ้โหสุดจริงๆครับวันนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แมคโครก็ เคลียร์พื้นที่หน่อยหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้รถดั้มติดครับ บรรยากาศในการเทดินวันนี้ก็สมบุกสมบันนิดหน่อยนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลุย จะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนฉันก็ต้องสู้ ลุย พาเพื่อนๆมาดูที่เทดินกันบ้างครับ จะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนรถดั้มก็ต้องสู้ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปยาวไปยาวไป ยาวไปครับยาวไปยาวไป ทางค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะกันหน่อยครับโอ้โห <laughs> เอาครับจะถอยแบบไหน จะถอยแบบไหนครับ เทกองไว้นะฮะ ครับเดินหน้าไปนู่นครับ เดินหน้าให้ได้ที่เดี๋ยวก็ดำเลยครับ เอายังไงครับเอายังไง อ๋อเริ่มต้นใหม่ครับ เทตรงนี้ครับเริ่มต้นใหม่ เขาจะมีหลักปักไว้นะฮะเราก็เทตามหลักเลยครับ เบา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  ดำเลย เอาเฮ้ย ดำเลยดำเลย เสร็จแล้วไปเอามากันต่อเลย คันนี้ไม่ได้ดีดเก๋งนะครับ แต่ว่าเว้าแก้มนิดนึงเพื่อหลบล้อครับ ใส่เพลาลอย ชุดแหนบใช้แหนบหนาครับ อันนี้ท่อใบพัดครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม เสร็จแล้วไปเอามากันต่อครับ อ้าวคันต่อมาครับเป้ยดัมซิ่งครับ เป้ยดัมซิ่งมาแล้ว เพลาลอยเฟืองเต็ดครับ ล้อใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้วคันนี้สบายครับ เอายาวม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 าเลย ยาวมายาวมา นิสสันฟรอนเทียร์ สบายครับแค่นี้ครับสบายครับ สำหรับรถเฟืองเต็ดครับ ล้อใหญ่ไม่กลัวอยู่แล้ว ค่อยๆไปเรื่อยๆครับเนิบๆนะครับ ทางเทดินก็ไม่ลำบากสักเท่าไหร่ เดินหน้าแล้วก็ถอยเข้าหลักเลยครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรถดั้มเทดินกันครับ แมคโครก็ปั้นโคกไปครับในอนาคตตรงนี้ก็จะกลายเป็นสวนทุเรียนนะครับ ถอยมาครับถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมายาวมายาวมา เบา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 ดำเลย ดำเลยวึบวึบเรียบร้อยครับวึบวึบ เดินหน้ากันนิดนึง ดินสวยครับดินสวย เสร็จแล้วไปเอามากันต่อเลย